สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคนวันนี้ก็มานำมาดูเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่5รัชกาลที่9นะครับ นำให้ดูให้เก็บสะสมเอาไว้นะครับพี่น้อง เอาไว้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูนะครับ เป็นกล้อง โทรศัพท์มันไม่ค่อยชัดเจนนะครับพี่น้อง ก็ทนดูเอานะครับ ให้เก็บสะสมเอาไว้นะครับพี่น้อง มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนี่ก็100 ปี กรมการแพทย์ทหารบก 7 มกราคม 2543 เป็นเหรียญ10 บาทนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเข้ามาดูคลิปนะครับไปดู ด้านหน้าเหรียญอีกสักครั้งนะครับพี่น้อง ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเข้ามาดูคลิป เหรียญพ่อหลวงนะครับ